ขอ SSR เพื่อน ฮึบมาแล้วอุ้ยมีไหมสีทองทอง สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกมจอมยุทธ์ภูตถังซานนั่นเอง ตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้บริการในส่วนของ store ไต้หวันเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เปิดบน store จีนมาสักพักใหญ่เนาะ ก็สำหรับ store ไต้หวันเนี่ยจะสมัครง่ายกว่า store จีนเยอะนะครับ โดยที่เราไม่ต้องยืนยันตัวตนด้วยนะฮะ ก็ยังไงเนี่ยลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ตัวเกมนี้จะเป็นแนว Turn-Based RPG เนาะ ต้องบอกว่ากราฟิกสวยงามนะครับ ในส่วนของภาพการต่อสู้หรือเนี่ยภาพในเมืองอะไรพวกนี้นะครับ เราก็จะเจอผู้คนคนอื่นๆที่ออนไลน์อยู่ในตัวเมืองด้วยนะครับผมเนี่ยฮะนี่คือบรรยากาศนะครับเห็นไหมภาพสวยป่ะนะครับผม แล้วก็ตัวละครที่เราเห็นเนี่ยนะครับที่ยืนอยู่นะครับ เราสามารถกดคลิกไปเลยนะ สมมุติว่าเพื่อนเรามาอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับ แล้วก็กดคลิกมาแล้วก็ทำการ add เพื่อนได้นะฮะเนี่ยกด add ได้แล้วก็ท้าสู้ได้ด้วยนะครับผม การต่อสู้เนี่ยแบบท้าสู้แบบนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าสู้แบบ real time เลยนะครับผม ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเข้ามาแล้วกับเพื่อนแล้วไม่เจอกันนะครับ ก็ต้องมาดูอีกว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเซิร์ฟเวอร์เดียวกันไหมนะครับ แล้วก็ มันจะมีตรงนี้ด้วยนะมี channel นะครับ ดังนั้นเนี่ย channel ก็ต้องอยู่เหมือนกันด้วยนะครับ ก็ต้องดูดีๆนิดนึงนะครับผมสามารถเลือกเปลี่ยนได้นะครับโอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการต่อสู้กันดีกว่านะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมต่อสู้ไม่ได้แล้วในส่วนของ quest หลักนะครับ มันบอกว่าต้องการเลเวล 24 นะครับ ผมก็อาจจะไปสู้กับบอสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กดเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะฮะนี่มันจะมีแบบ ช่องที่จะให้เราไปเจอกับ NPC ได้เลยนะครับ แบบกดคลิกไปทีเดียวแล้วมันก็จะวิ่งไปหา NPC ตัวนั้นๆนะครับเนี่ยปุ๊บไปนะฮะมันก็จะวิ่งไปแล้วนี่
一会儿不见，
อันนี้คือตัวที่จะเราไปต่อสู้กับบอสนะครับ
怎么感觉你好像又变强了？
ไปเจอกับบอสนะฮะเพื่อที่จะหากับพวกวงแหวนวิญญาณประมาณนี้เนี่ยฮะกดเข้ามาแล้ว บอสพวกนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ ตรงนี้นะนี่เห็นไหมวงแหวนวิญญาณก็นะครับเลือกดูนะครับผมเรามีโอกาสที่จะ drop นะไม่ใช่ว่าเราจะได้ แบบไอ้ที่สูงสุดเลยนะครับผมอ่ะมาลองตัวนี้แล้วกันนะครับ เวลาเข้าไปต่อสู้จะต้องใช้ไอ้เจ้านี่ด้วยนะนี่ไอ้ที่เป็นรูปฮอทดอกอะนะครับด้านบนตรงนี้ ถ้าเกิดว่าของเราแบบมันเหลือไม่เยอะแล้วกดบวกเข้ามาตรงนี้ได้นะครับ ใช้เพชรนะครับในการเพิ่มฮอทดอกได้นะครับ หรือว่าจะใช้อันนี้ก็ได้ถ้าเกิดว่าเรามีนะครับผมโอเคมากดไปเลยนี่รูปแบบการต่อสู้ก็จะเป็นแบบ auto เลยนะครับ ซึ่ง เนี่ยเข้ามาแล้วเห็นไหม auto ก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็มีแบบเร่งความเร็วด้วยนะครับผมนี่อันนี้คือแบบภาพในส่วนการต่อสู้นะครับ เวลาที่ใช้พวกกราฟิกการแบบโจมตีพวกท่าไม้ตรงไม้ตายเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบสวยเลยทีเดียวนะครับผม แต่มันจะมีโอกาสได้ใช้ไหมเนี่ยใช้อยู่นะครับนี่ฮะ
你已经输了。
ตัวอื่นเดี๋ยวดูตัวอื่นใช้บ้างนะครับ
轰天裂地！
นี่ ปึ๊บนี่ฮะเป็นไงภาพสวยไหม นี่ จัดเต็มทีเดียวนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ แล้วก็คนไทยก็เล่นเยอะนะ ถือว่าแบบเกมนี้ฮิตใช้ได้เลยนะครับ ในส่วนของไทยเรา โอเค นี่คือในส่วนของการต่อสู้นะครับ level up แล้วด้วยครับของผม นี่ ทีนี้ก็มาดูครับว่าเราจะได้วงแหวนเป็นระดับไหน โอ้โห 400 จบเลย คือ 600 ก็มีโอกาสนะครับ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของการต่อสู้นะครับ จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับผม ทีนี้ก็เลเวล 24 แล้ว เดี๋ยวไปดู quest หลักหน่อยดิ เนี่ยฮะ มันจะบอกว่าผมเนี่ยพลังแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คุณจะยืนยันต่อสู้ไหมอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสแพ้นะครับ หรือว่าเราจะมาเพิ่มตรงนี้ครับ เนี่ยพลังตรงนี้ได้นะครับผมกดเข้ามาดูก็มันก็จะเข้ามาแนะนำแล้วนะครับ ว่าให้เราเพิ่มพลังอะไรยังไงตรงไหนนะครับผมเดี๋ยวผมไม่สู้ก็แล้วกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเมนูนิดนึงนะฮะ ก็เนี่ยตัวละครนะครับ เราสามารถกดเข้ามาตรงนี้นะ เพื่อที่จะทำการอัพตัวละครได้นะครับ ณ ตอนนี้ผมมีตัวละครเท่านี้นะครับ ก็สมมุติผมจะอัพตัวละครตัวนี้เลยนะครับ ผมก็กดเข้ามาตรงนี้เนี่ยครับ สามารถอัพเลเวลได้นะครับ เนี่ยกดบวกเข้าไปแล้วก็ใช้สมุดตรงนี้ในการอัพ เลเวลตัวละครจะอัพไม่เกินเลเวล ID นะครับ เลเวล ID เราเลเวลเท่าไหร่ เลเวลตัวละครเราก็จะอัพได้เท่านั้นนะครับผม โอเคนี่ตัวนี้ก็อัพได้จัดไปนี่ครับผม
没有废物的武魂，只有废物的魂师。
ชึบ แล้วก็ตรงนี้ใส่ได้ด้วยนะครับ อัพความสามารถเพิ่มเติมนี่ครับ จัดไปนะครับผม นี่เห็นไหมพลังเขาจะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็วงแหวนวิญญาณที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับ กดตรงนี้นะ เอามาใส่ นี่ครับผม อันนี้น่าจะแบบดีแล้วนะ ดีแล้วนะครับ แต่ว่ามันเหมือนแบบมันแจ้งเตือนว่า เฮ้ย คุณสามารถอัปเกรดได้นะ วงแหวนวิญญาณน่ะ อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย กดเข้ามาแล้วเราก็สามารถที่จะอัปเกรดได้โดยการใช้ไอ้เจ้าแต้มตรงนี้นะครับ อัปเกรดเข้าไป เห็นไหม เนี่ยครับ เนี่ย อัพเข้าไปละเรียบร้อย จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวละครจะมีให้เราอัพดาวได้ด้วยเนี่ย
没有废物的武魂。小五，
ตัวนี้อัพดาวได้แล้ว
我一定会保护你的。
นะครับ ไหนดูนี่วงแหวนเปลี่ยนได้ป่ะ นี่ เปลี่ยนอันนี้ อันนี้ดีกว่านะครับ ก็กดใส่ไป เรียบร้อยเห็นไหม แล้วก็อัพดาวได้ด้วยนะครับ อัพดาวตรงนี้นะครับผม นี่ ตัวนี้มันมีเศษชิ้นส่วนแล้วนะครับ แล้วก็เอาเศษชิ้นส่วนที่เราได้เนี่ยมาอัพดาวเข้าไปนะครับ ตัวละครจะได้เก่งขึ้น ประมาณนี้นะครับ ต้องอัพให้เต็มก่อนนะครับผมตรงนี้นะ ค่อยๆอัพไปทีละนิดนะครับ โอเคนะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยเรามาดูเมนูด้านล่างอีกหน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับก็กดเข้ามาจะเป็นการแบบว่าจัดธงจัดทีมลงไปนะครับ ซึ่งผมสามารถจัดทีมลงไปได้ 5 คนละนะครับ ก็ถ้าเกิดจะ 6 คนเนี่ยจะต้องผ่านด่าน 2-6 ก่อนนะครับผมถึงจะแบบจัด 6 คนได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเรานะครับนี่ไง ก็เข้ามาดูว่าในกระเป๋าเรามีอะไรบ้างนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นการแบบว่าเพิ่มแต้มในส่วนของแบบหัวใจอะไรเงี้ยนะครับ เพิ่มเติมซึ่งจะทำให้ตัวละครพวกนี้เนี่ยมีความสามารถเพิ่มเติมด้วยนะครับ เช่นผมจะอัพเนี่ย อัพแต้มเพิ่มไปเพิ่มตรงเนี้ยนะครับ ใส่เข้าไปนี่เห็นไหมความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม โอเคทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเปิดกาชากันบ้างดีกว่าครับนี่กดเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยตัวนี้คือตัวแบบไปเปิดกาชาหรือว่าเราจะดูตรงนี้ก็ได้ครับนู่นนะเห็นไหมนี่ครับกดไปเลยวิ่งไปนะครับไปเปิดกาชาแค่นั้นแหละ นี่โอเคก็กดเปิดเข้ามานะครับนี่ครับผมนะตอนนี้มีตู้เยอะไหมเนี่ย
今天又。
ตู้มีแค่นี้เหรอ ตู้กาชานะครับมีแค่นี้ มันไม่มีอะไรให้เราแบบเพิ่มเติมมากกว่านี้แล้วนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่แบบมันจะมีให้เราแบบสุ่มหานะครับที่มีโอกาสจะได้นะไม่ใช่ว่าจะได้เลยนะครับพอดีผมมี10อันพอดีเลยว่ะ มาลองดูดิจัดไป SSR ต้องมาแล้วมา ขอ SSR เพื่อน ฮึบ กดค้างนิดนึงนะครับค้างหน่อยนะครับผมตรงนี้นะแล้วมันก็จะหมุนแล้วนะครับ มาแล้วอุ้ยมีไหมสีทองทอง ฮึบ โอ้ my god นี่แต่สีม่วงจบแล้วชีวิต
狂狼笑月，万夫之勇。
<laughs> นี่ฮะก็จะเป็นตัวละครระดับธรรมดานะพวกนี้นะครับผม
快来快来，跟上我的节奏！
มันก็จะมีการมาแนะนำตัวแบบนี้นะครับ โอ้ตัวซ้ำ
雄鹰注定要翱翔天穹。
อันนี้คือตัวใหม่นะ แล้วก็
我御风而来，
นี่
伴你看遍花开。
คือสีแบบม่วงๆทองๆเนี่ยมันจะมาแนะนำทีหลังนะครับนี่มาแล้วโอเค
枪之象无坚阵，阻我者，破散魂飞。
นี่ครับผมอีกตัวหนึ่งที่จะเอาลงไปเนาะ ฟึบโอ้โห ตัวนี้ตัวผู้ชายอยากได้ตัวผู้หญิงว่ะแต่มันก็หล่อเท่ดีนะ
赤火灼灼，当世无双。
ครับ โอเคเรียบร้อยนะครับผม ได้ตัวละครมาแล้วก็เอาไปลงทีมแค่นั้นแหละจบนะครับ สะสมใหม่นะฮะสะสมไอ้ตรงนี้ใหม่นะครับอีกนานเลยกว่าจะได้นะครับผมโอเคนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของระบบกาชานั่นเองนี่กดรับไปเรียบร้อยนะครับส่ง quest นะส่ง quest อะไรพวกนี้นะครับผม
今天又充满了希望。
แล้วอันนี้มันเข้ามามันจะให้เราทำอะไรต่อ อ๋อก็สุ่มต่อนั่นแหละนะ ก็พอละนะครับ โอเคไหนมาดูตัวละครหน่อยสิ
没有废物的武魂，
นี่ตัวละครเพิ่มเติมที่ได้มานะครับ
只有废物的魂师。
ตรงนี้นะฮะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของระบบอื่นๆของตัวเกมก็กดขยายขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นการ add เพื่อนนะครับแล้วก็เข้ามาดูได้นะครับผมว่ามีใคร add มาบ้างนะครับก็จะกดรับก็กดรับไปนี่ฮะจบนะครับผมแล้วก็จะมีการส่งแต้มหัวใจอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นน่าจะเป็นกิลนะครับน่าจะเป็นระบบกิลคิดว่าอย่างนั้นนะครับ โอเคแล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นแบบว่าให้เรามาทำการย่อยอะไรพวกเนี้ยนะครับเห็นไหม นะครับ นี่ เนี่ยย่อยไปนะครับผม แล้วก็อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นการแบบ ส่งพลังอะไรอย่างเงี้ยให้กับตัวใหม่ประมาณนั้นมั้งนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ชัวร์นะอันนี้นะครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของตัวเกมนะครับส่วนเมนูด้านบนเนี่ยก็ลองกดเข้ามาดูนะครับมันจะมีให้เรามารับเห็นไหมรับของรางวัลอะไรพวกนี้นะครับ เป็นเหมือนแบบความสำเร็จอะนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามารับด้วยก็แล้วกันนะครับผม ในส่วนของเซิร์ฟจีนน่ะผมเล่นมาไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่าผมกะว่าจะรอของเซิร์ฟไต้หวันนี่แหละ มันจะได้ไม่ต้องไปยืนยันตัวตนอะไรให้มันยุ่งยากนะครับผมโอเค ก็ไม่น่าจะมีอะไรละนะครับ ในส่วนของตัวเกมนะตอนนี้นะครับผมแล้วก็มีตรงนี้นะครับ ลองกดเข้ามาดูนะเผื่อมันจะมีของมาแจกนะครับ แต่ว่าของไต้หวันเนี่ยตั้งแต่ผมเข้ามามันก็ไม่มีอะไรแจกนะครับ ของจีนจะแจกเยอะกว่าด้วยซ้ำนะครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ยังไงเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยก็แล้วกันนะครับว่าเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวผมก็จะเล่นเกมนี้เรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับผมโอเคไปละสวัสดีทุกคนครับ